I like these young guerrillas.
ฉันชอบเกริยารุ่นใหม่พวกนี้
They remind me of,
ทำให้ฉันนึกถึงตัวเองสมัยก่อนแต่เล็กกว่า
well, me, only smaller. And it's going to take a lot more than a basement full of little me's to win this war.
และเราต้องมี มากกว่า นี้ ถึงจะชนะศึกนี้ได้
The time has come, baby Tigre.
ถึงเวลา แล้วเบบี้ทิเกล่
We need Carlito,
เราต้องมีคาริโต
the fifth legendary member of the sixty-seven Revolution, and the toughest motherfucker I ever.
สมาชิกคนที่ห้าในตำนานของการปฏิวัติ หกสิบเจ็ด และก็เป็นไอ้ระยำที่ ทรหดที่สุดที่ฉันรู้จัก พวกทหารโง่นั่นเยี่ยวรดกางเกง
Soldados pissed their pantalones when they came face to face with him.
เมื่อเผชิญ หน้ากับมัน
You know the expression, two birds with one stone?
เคยได้ยินไหม ยิงปืน นัดเดียวได้นกสองตัว คาริโต้เคยยิงเครื่องบิน
Well, Carlito once shot down two planes with one bullet.
สองลำตกด้วย กระสุนเพียงนัด เดียวขนาดนั้น
He is a national treasure.
มันคือสมบัติแห่งชาติ
That was before he retired,
นั่นคือก่อนที่มันจะเกษียณไปทำงานในพิพิธภัณฑ์
went to work in the museum. The regime has put him in a cage to be insulted by filthy true Yaran turistas.
รัฐบาล ขังมันไว้ในกรงให้พวก นักท่องเที่ยวยาลัน แท้สกปรก เข้ามาพูดจาเหยียดหยามดูหมิ่นมัน
His true destiny is on the field of battle.
ตัวมันเกิด มาเพื่ออยู่ในสนามรบ
I'll meet you at the museum.
ฉันจะไป เจอแกที่พิพิธภัณฑ์ และเราจะร่วมกันปลดปล่อยคาริโตออกมา
Together we will free Carlito from his prison.
เอาล่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่กกมกล้องเกมมิ่งด้วยนะฮะ จัดไป อี พีสิบสาม
Castillo has many bullets,
คาสตินโยมี กระสุนเยอะแต่เรามีคาริโต
but we will have Carlito, and Carlito only needs one.
และคาริโตใช้กระสุนเพียงนัดเดียว ไปได้แล้วลุงมัวแต่พูดอยู่นั่นแหละ จุดภารกิจอยู่ตรงนี้ โอเค เอาละบินมาเหมือนเดิม บินทุก อี พี เพราะกกมเดินไม่เป็นแล้วตอนนี้ หลังจากที่ปลดล็อก wingsuit โคนูโค นี่เหรอพิพิธภัณฑ์ เอาละ landing อย่างนิ่ม นวล
El Tigre,
เอลทิ เก้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์แล้ว
I'm at the museum.
เหมือนกันเลยอยู่ตรงไหนวะ ถ้าแกต้องการดูรูปของเราตอนเป็นเด็กโง่
Young and
วางปืนแล้วเดินเข้าไปเหมือนนักท่องเที่ยวสิ
walk in like
แม้จะไปดูทำไมลุง ดูลุงตอนเด็กดูทำไม เรามาหาคาริโต้ดีกว่า เหมือนเทพธิดาคาลิปโซ ใน Pirate of the Caribbean หรือเปล่า สัญญาณเตือนอยู่ข้างบนนี่ กระจุกเบ้อเร่อเลย ขว้างระเบิดเข้าไปลาดตระเวนกัน ปีน อะไรอะไรก็ต้องปีนเกมนี้ ชะเง้อมองเธอแป๊บ ตัวเดียวเหลือข้างบน สองตัว ปิดสัญญาณก่อน เราเกือบไม่รอดชีวิตมา ลุงอยู่ไหนวะลุง ไม่มาช่วยกันบ้างเลยเนี่ย
Adios, reinforcement.
ปิดหนึ่งสัญญาณเตือน และอีกหนึ่งอยู่ตรงไหน ฉันรู้ว่าแกจะไม่เห็น เต็มหัว ปืนดียิงสนุก หาได้ในตลาดมืดเรียบร้อย จะไปเก็บไอ้ตัวข้างหน้าหน่อย เอ้าเจ๊อยู่ทางซ้ายพอดีเลย เดินขึ้นมาไม่เห็น เกือบ stealth แตกอีกแล้ว แตกทุก อี พี จุดนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้าย น่าจะมีแค่สองอัน เรียบร้อย หลังจากนี้ใครก็หยุดเราไม่ได้แล้ว พรานล่ากะโหลก เรียบร้อย ไอ้นี่นั่งหลับยาม จะเหลือไหมไอ้ทิเก้ คาริโต้คือรถถังเหรอ ก็เออสิวะ คิดว่าตัวอะไรล่ะ นั่นแหละคาริโต้ ยังเหลือตรงนี้อีกตัว เกือบไปแล้วเมื่อกี้เรา มาเชเต้สังหาร เฉาะมะพร้าว มีกุญแจให้เก็บ
I've got the gun.
ฉันยิงเอง แกขับนะ พาเราออกไปจากที่นี่ แน่ใจนะลุงจะยิงอ่ะ
Carlito's busted. I can't exactly carry him out of here.
คาริโต้แย่ แล้วฉันแบกมันออกไปไม่ได้ด้วย เอลทิเกล่คาริโต้มาพบกันอีกครั้ง เบบี้ทิเกล่ขึ้นที่นั่งคนขับเลย ฉันยิงเอง ควันขึ้นอย่างนี้มันจะยิงไหวไหมเนี่ย มันต้องซ่อมก่อนสิลุง เอาละซ่อมรถถัง ไปเรียนช่างซ่อมมาจากไหนเนี่ย รถธรรมดาเราไม่ซ่อมเราซ่อมรถถัง เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำเรียบร้อยปะได้เวลาไปละ เราขับแล้วลุงยิงนะ
Try and stop me now!
เอาละได้รถถังตอนนี้เหมือนเสือติดปีก ใครก็หยุดเราไม่ได้แล้ว เอาไหนลุงบอกว่าลุงจะยิงวะไหนลุงบอกให้เราขับแล้วลุงจะยิง
Beginning that Carlito was a tank.
ทำไมกลายเป็น เราต้องมาขับด้วยยิงด้วย ลุงช่วยยิงบ้างดิ โอ้โหอะไรวะ แกพูดอะไรนะนั่นคาริโต้ ทุกคนรู้จักคาริโต้ เออ รู้แล้ว แต่ลุงบอกว่าลุงจะเป็นคนยิง มานี่ไม่ช่วยเลยใช่ไหมเนี่ย เบบี้ทิกเล่ มีอยู่ถ้ำหนึ่งที่เราเคยใช้ระหว่างปฏิวัติ เลี้ยวซ้ายที่ถนนไปถึงสะพานใกล้ๆไม่มีอะไรขวางเราได้ โอ้โหพ่นไฟได้ด้วย แจ่มมากคันนี้ ขอได้ไหม เลี้ยวไปทางซ้ายไปทางสะพาน ลุย เออหือมีศัตรูตลอดทาง ย่างสดมัน มีฮอด้วย มา มีอะไรก็มา รถถังไม่พังสักอย่างเราก็ไม่มีตาย โอ้โหไม่โดน เวนเอ้ย เวนเอ้ย ถึงไหม ไฟไม่ถึง ลุงช่วยยิงหน่อยดิไหนบอกว่าลุงจะยิง โหมันใส่ใหญ่เลยเว้ย เอ้า ตก อยู่ๆก็ตก แสดงว่าลุงช่วยยิงนี่หว่า โอเคดีมากลุง ใครอย่าได้ขวาง คาริโต้เบิกทางให้ตัวเอง คาริโต้ที่ไหนล่ะลุง ผมนี่แหละ ผมเป็นคนขับนะเว้ยนั่นไงสะพาน ด้านหลังป้ายขวาคือเส้นทางไปเขื่อน ลุยกันเลย ไม่มีอะไรหยุดเราได้ หลังป้ายขวา โอเค ไปตามทางนี่แหละ โอ้โห มีศัตรูตลอดทางเลยเว้ย ชนแม่งเลย เหยียบ เหยียบมันเออ เละคาถนน มา มีกี่ตัวก็มา ย่างสดมันไปเลย
Fucking fun!
มันเกี่ยวกับโลโบ จำได้ไหมวันที่ฉันช่วยเขา โอ้ย เล่นไปด้วยพากไปด้วย
Story about you,
หลีกไปอย่าขวาง
legends, todo. But I'm busy right now.
เออ ตอนนี้ฉันยุ่งอยู่ เออ แกพูดถูก คาริโต้ต้องได้แก้แค้น ลุงอย่ามัวแต่พูดช่วยยิงหน่อย โอ้โห อาร์ พี จี ใครยิง อาร์ พี จี มึงใช่ไหม เมื่อกี้สงสัยปืนมันลั่น มายิงใส่ต้นไม้เฉยเลย นั่นก็อีกตัว อ้าว มันยิงลงพื้นเฉยเลย ปืนลั่น หมวกกันน็อกแบบนั้นกันคาริโต้ไม่อยู่หรอก มีคาริโต้อยู่ไม่มีอะไรหยุดเราได้ แน่ใจเลยลุง รถถังก็รถถังเถอะ เจอ อาร์ พี จี ก็จอดเหมือนกัน ไม่ต้องเข้ามา โอ้ยลีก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 คนกำลังรีบ โอ้โห อาร์ พี จี ยิงลงพื้นทำไมวะ ยิงให้มันแม่นๆหน่อยดิ ฝึกมาแล้วป่ะเนี่ย ฝึกมามันต้องยิงแม่นกว่านี้
Hey, El Tigre!
เฮ้ยเอทิเก้คาริโต้ แก่แล้ว
Carlito's pretty old and taking a beating.
ใช้งานมันหนักมากจะรอดไหมเนี่ย
Is he even going to make it?
คาริโต้เป็นคนฆ่าเองเบเบทิเก้ ไม่มีใครฆ่าคาริโต้ได้ หลีกไปอย่าขวาง ไปต่อเกือบถึงถ้ำแล้ว มันอยู่ขวามือ
I think Carlito's my new favorite legend.
ฉันว่าคาริโต้คือ legend คนโปรดของฉันแล้ว ฉันแกล้งไม่ได้ยินนะ แต่ฉันเข้าใจ เลี้ยวเข้าไปเลย โอเค ใกล้ถึงแล้ว ถ้ำอยู่ตรงนั้นแดนนี่เลี้ยวเข้าไป
Okay.
โอเค ลิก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 เดี๋ยวก็โดนเหยียบหรอก เข้าไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่าคาริโต้เบบี้ทิเกล่แกทำได้แล้ว ตัดเข้า cutscene เอ้าชักปืนทำไม มีอะไรหรือเปล่า เงาใครน่ะ เดี๋ยวลุงเข้าไปปาดกระเดือกมัน อ้าว นึกว่าใคร เอลทิเกล่ ลอเรนโซแกมา
Lorenzo, you came!
What the fuck is he doing here?
จนได้ ลุงมาทำบ้าอะไร วะ
I wanted him to see Carlito for himself.
ฉันอยากให้เขาเห็นคาริโต้ด้วยตัวเอง ฮ่าฮ่าฮ่าเพื่อนเอ้ย
Mi compay.
โอ้สภาพ
How many years since you've been down this mountain?
หลุดเป็นชิ้นๆแล้ว ลุงอยู่บนเขามากี่ปีแล้วเนี่ย
Too many.
หลายปี นานจนจำไม่ ได้
Carlito and I
คาริโต้ กับฉันเรามีความทรงจำดีๆร่วม
have a lot of good memories.
กัน
Time to make some new ones.
ถึงเวลาสร้างความทรงจำใหม่แล้ว
You should join us, hermano.
แกควรเข้าร่วมกับเราสหาย
War is over
สงครามจะจบลงเมื่อเราทุกคน เป็นอิสระ
when we are all free.
เฮ้ย มันต้องอย่างนั้นสิ ไอ้เพื่อนยาก
Hey, come.
เฮ้ย มาสิ
Come on, it's gonna be good.
มาเถอะไม่ต้องคิดมาก
I'm good.
ใครอยากจะกอดกับคนแก่วะ
Come on.
ไม่เอานะไม่เอาอะ <laughs>
War is over when we are all free.
ปฏิบัติการเสร็จสิ้นสมบัติแห่งชาติ
Since when did you start quoting Lobo?
ให้ รถถังเราด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน
When I finally saw past my own bullshit, and all that remained was the truth.
<laughs> Lobo did have a way of cutting through bullshit.
ให้เครื่องราง
I wish he was here now.
เอารถถังคันนี้ไม่ได้เหรอ
He'd be so happy to see us and Carlito.
ว้าวไม่ได้ ถ้าให้มันต้องบอกว่าได้
Happy to see you and Carlito, maybe.
แต่อันนี้ไม่มี โอเค เดี๋ยวไปดูภารกิจต่อไปเลยดี กว่า
Enough of that nonsense, El Tigre.
ยังขึ้นไม่ได้ด้วย เสียดายจุง ดีมากแดนนี่ นายพลเบเนเตสโมโหมากสั่งให้คนของเธอทำงานสองกะทั่วเอลเอสเต
Sounds like we have her right where we want her.
ดูเหมือนเรา ต้อนนางจนจนมุมแล้ว เจอกันที่ เอล อาร์ กูเฮโร่ฉันอยาก brief แผนการโจมตีก่อน ได้เลย แต่เดี๋ยวไปไล่เก็บพวกภารกิจยิบย่อยก่อน เอาละไปดูภารกิจต่อไปกันดีกว่า
Danny friend.
เดี๋ยวเปลี่ยนมาทำภารกิจของบิโชดูบ้างฮะ
Maximus Matanzas is
แม็กซิมัสมา ทานซัสแม่งตายแล้ว อ้าวมันตายแล้วเหรอ
fucking dead. Radio Libertad is dead.
เรดิโอลิบตาตายแล้ว
We were the mouth
เราเคยเป็นกระบอกเสียงของขบวนการปฏิวัติ
of the revolution.
กระบอกเสียง
Mouth. Mouth.
กระบอกเสียง
And you know what's even worse?
และรู้ไหมว่าอะไรที่แย่กว่า
This bottle is empty.
ขวดนี้มันหมดแล้วไง
How fucked up is that?
อะไรจะบัดซบขนาดนี้
You and me
แกกับฉัน มีนัดเดทกับเบียร์นะ
got a date with some cervezas. And then those cervezas friends and family and cousins,
และเพื่อนของเบียร์ด้วยนะ แล้วก็ญาติพี่น้องของมันด้วย
every fucking cerveza on this whole stupid island.
เบียร์ทั้งหมด บนเกาะส้นตีนเนี่ย
I have a plan.
ฉันมีแผนนะ
There's some soldiers here, and they have booze,
ที่นี่มี ทหาร และพวกมันก็มีเหล้า แต่ มัน
but they, they, they don't need it like, like, uh, like we do.
มันไม่ ต้องการ เท่าเท่าเราหรอก ปลดปล่อยเบียร์ให้เป็นอิสระแดนนี่
Liberate the cervezas, Daddy.
โอเค ภารกิจช่วยเหลือเบียร์ให้เป็นอิสระ เพื่อสวัสดิภาพของเบียร์จัดไป ไอ
<laughs>
เตรียม ตับแกไว้ให้
Fucking get your liver ready.
พร้อม
We're gonna put that little guy through the ringer.
เรากำลังผ่านบท ทดสอบใหญ่ เอาละภารกิจให้ขโมยเบียร์ เป็นภารกิจที่โคตรมีสาระ ถึงจุดภารกิจละ ส่องดูซะหน่อย
Better watch myself here.
อยู่บนนี้ยังเห็นอีก แล้วเบียร์อยู่ตรงไหน อ๋อ เห็นแล้วกล่องแวบๆ มันยืนเฝ้าเลยเว้ย ลูกเบสบอลไม่ได้เอามาด้วย เอายังไงดี ลงตรงนี้แหละ
Again.
เอาได้เสียงมันอยู่ใกล้ๆ เอาตรงนี้เห็นแล้ว ใส่เกียร์หมาเลยแล้วกัน ขอไปก่อนนะเพื่อน ไปแล้วกู เอ้ย โอ้ย อย่ายิงเจ็บ มันบอกให้หนีจากพวกทหาร วิ่งอย่างเดียว ออกจากพื้นที่นี้ไป แค่ขโมยเบียร์ทำไมต้องโมโหขนาดนี้ ยังไม่พ้นอีกเลยเนี่ย วิ่งมาไกลแล้วนะเนี่ย โอเค ภารกิจอัปเดต มันให้กลับไปหาบิโช
You think will be?
ว่าไงไอ้อ้วน
Hey, Daddy.
เบียร์มึงเป็นอิสระแล้ว
Nice.
ดีมากแกได้อะไรมา
What you get?
ไม่ต้องละ ไม่อยากรู้ อ้าวไอเวน เมื่อกี้
Bicho,
ให้กูไปเอาอะไรมา
our future is now.
บิโช อนาคตของเรามาถึงแล้ว
You
แก แกมัน
genius.
อัจฉริยะชัดๆเราจัดเลย
Let's do this. Priorities way.
ลำดับความสำคัญเพื่อนเออ
With our own hands.
แดก ดื่ม ดวบ โอ้ดวบนั่นไม่ใช่ เวนฉันรู้สึกได้เลยรู้สึกได้แน่นอน
Definitely feeling it.
รู้สึกอะไรไอ้อ้วนแดนนี่แกได้ยินไหมเสียงดนตรีมาเร็วแดนนี่ไอ้เพี้ยนภารกิจมึงเพี้ยนมากโอ้เดินไม่ตรงแล้วเนี่ยเอ้ยแมวเล้าไปทางไหนวะตรงไปก่อนแล้วกันแมวเล้าวิ่งแบบเอียงๆภารกิจให้ไปที่ปาร์ตี้ปาร์ตี้นี้หรือเปล่าน่าจะใช่โอ้ยได้เวลาปาร์ตี้แล้วมาเลยไอเวนมาเต้นกัน
Let's
เอาแล้วไอเวนอยู่ไหนอะไอเวนมานี่ไออ้วนมาเร็วๆหน่อยไออ้วนช้าจริงเลยมาเร็วๆบิโชไม่เต้นนะอะไรวะป้าหรือเปล่าใครๆเขาก็เต้นกันถ้าบิโชจะเต้นบิโชจะเต้นเพลงของตัวเองเท่านั้นเว้ยเรื่องมากจริงเลยโอเคไปคุยกับเจดีเป็นไงมั่งสายปาร์ตี้ทั้งหลายเจดีขอเพลงหน่อยเฮ้ยขอเพลงไหมใช่เล่นเพลงนี้ได้ไหมอยากให้กำลังใจเพื่อนซะหน่อยจัดป้ายเพลงอะไรไม่รู้ปะกูปิดเสียงเฮ้อฮ่าฮ่าเปิดเสียงไม่ได้นะครับเดี๋ยวลงคลิปไม่ได้เพราะมันมีเพลง yes นี่แนวเพลงฉันเลยเพลงอะไรก็ไม่รู้เอาจัดเต็มเลยไอ้อ้วนเดินจะไม่ตรงอยู่แล้วฉันก็เต้นได้นี่วะโอ้ท่ามึงเหยมากเลย <laughs> อยู่หน้าเวทีหมอลำเปล่าวะแดนนี่มาเต้นกับฉันหมอลำกำลังมันเลยหน้าเวทีลำยองไหทองแดง <laughs> ไหทองแดงต้องเต้นแบบนี้ฮ่าดูสเต็ปซะก่อนมีช้ามีเร็วสลับจังหวะกันดวบเอ้ยแดกโอ้ยเขายังชั่วเมาเหมือนหมาเลย
Oh, that's better, Bicho.
บิโช
Where are you, you little
อยู่ไหนวะไอหัวสับปะรด
fuck? Don't leave me
อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวสิวะ
Oh, shit.
โอ้เวนใครโทรมาแดนี่เอ้ยไอ้อ้วนอยู่ไหนวะแดนี่เรียกให้พ่อมาตัดริบบิ้นเลยไอ้เวนตะไลหายไปไหนนะแดนนี่ที่นี่มีหมาตัวเบ้อเริ่มเลยนั่นนั่นมันวัวเปล่าวะ
Is that a cow?
แก
Where'd you find
แกไปหาวัวทำไมมันน่ารักนะมันชอบจูบคนส่งรูปอะไรมาอีก
Stay where you are.
อยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวจะไปหา <laughs> วัวไอ้บ้านั่นเซลฟี่กับวัวนั่นมันวัวไม่ใช่หมาหยุดเลยไอ้เจ้าหมาดื้อ
¿Qué coño es eso?
อะไรวะนั่นโอ้ต้องไปวิ่งตามหามันอีกเป็นภารกิจที่โคตรเพี้ยน เพื่อนรักคนใหม่ ไม่มีแดนนี่แล้ว มีแต่หมาน้อยธรรมดา ยืนเยี่ยวตรงนี้อีก ไหนดูหำมาหน่อยดิ อ้วนๆแบบนี้น่าจะหำเล็ก เอาไปซะละ สลัดก่อนไหมน่ะ เฮ้ย จะเป็นกอริยาต้องทำยังไง
¿Qué?
อะไร คือลิเบอร์ตาดอะ
Uh, for Libertad.
คาร่า ต้องทดสอบเราหรือยังไง
Does Clara give you a test?
Yeah, bicho.
ใช่บิโช
She makes you
นำให้เราตื่นตี
get up at like
สี่มาวิดพื้นน่ะ
four in the morning and <laughs> do push-ups.
อะไร
Yeah,
อืม พันครั้ง
a thousand. If you stop,
ถ้าแกหยุด
her buddy Juan
เพื่อนของนาง
shaves your ass and spanks you.
ไอ้ฮวนจะโกนขนตูดแกแล้วก็หวดก้นแก
And if you puke, they make you do math.
แล้วก็ถ้าแกอ้วก มันจะให้แกนั่งคิดเลข
Me lleva la chingada. Fucking math?
มันจะบ้าไปแล้ว เหรอ
No way. No way, way.
ไม่มีทาง ไม่มีทาง
You're full of shit. You're lying.
เพื่อนแกมันตอแหล
<laughs>
แกอยากจะเป็นเกริยางั้นเห รอ
Since when did you want to be a guerrilla?
ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
Never mind.
ไม่ต้องละ ช่างหัวมัน
Forget it.
ภารกิจอัปเดตให้ทำอะไร
Danny!
แดนนี่
<laughs> ¿Qué?
ว่าไงเรียกอยู่ ได้
I can't look at our graffiti.
ฉันมองกราฟฟิตี้เก่าที่ เราทำไม่ได้
It makes my heart feel like a
มันทำให้ฉันรู้สึก แย่
bag of dog shit.
โอ เค
We need to cover it up.
ภารกิจให้ทำลายป้ายโฆษณา
Go, Danny.
เราต้องปิดมันไว้แดนนี่
Now it's messed up.
ทีนี้มันก็เละเทะเหมือนตัวฉัน
<laughs> That's what you get.
หนึ่งต่อเจ็ดร้อยงั้นอย่าบอกให้ทำเป็นเจ็ดร้อยอันเลยนะ เยอะเกินไป เอาละอันที่สอง
Okay, that's every single one.
โอเค ครบทุกอันแล้ว
Really?
จริงดิ
How many did you do?
ทำไปกี่อัน
Like, at least a hundred.
สองต่อเจ็ดร้อยเอง แม่งเจ๋ง
Nice.
Drink?
แดกต่อไหม
Danny,
แต่ นี่
I need to hear their voices.
ฉันต้องได้ยินเสียงพวกเขา
I need Maximus Matanzas right now.
ฉันต้องการแม็กซิมัสมาทาซัสเดี๋ยวนี้เลย
I need everyone in this whole town to hear them.
ฉันอยากให้ทุก คนในเมืองได้ ฟังพวกเขา
Then, bicho,
ถ้างั้นบิโช
my little chalupa, I think it's time for some real guerrilla shit.
พ่อหอมหัวใหญ่ของฉัน ถึงเวลาทำงานกริยาของจริงแล้ว
Follow me.
ตามมา วิ่งมาทางนี้ไอ้อ้วน ใกล้ถึงแล้ว
Broadcast that shit, bicho!
ถ่ายทอดสดเลยบิโช เปิดฟอร์ให้ไซกุนด้าเต้นเลย
Let's make Segunda fucking dance! For Libertad!
เพื่อลิเบอร์ตา
<laughs>
Coño, sí!
เวนอะไรวะเนี่ย
I'm going to
ฉันจะ ตกแต่งออฟฟิศให้มา
remodel
เรียใหม่
Maria's office.
รอแป๊บ
Hang on.
There's a password.
มีรหัสผ่านเหรอเวรกรรมเออ
Oy, pinga.
มันให้ทำลายออฟฟิศของมาเรีย
Um, one,
ได้เลย
two,
ห้องทำงานรมตไม่มียามสักคนเลยเหรอ
three, four.
จัดไป
Wait.
โอ้โห ได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เอง เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผน เอาของหนักเล่นเลย จะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เร็วๆวู้เรดิโอลิเบอร์ตา
Whoa! Go, man!
ไปตายซะมาเรีย
We are alive!
เรายังมีชีวิตอยู่
Danny, could you keep it the fuck down?
แต่นี่แกเบาๆหน่อยดิวะ
I am trying to concentrate.
ฉันกำลังรวบรวมสมาธิอยู่ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาให้เต็มร้อย เรียบร้อย
Yes!
ใช่เลยฟังดูสิ สุดยอด
Listen to that! Glorious!
ทาเลียเปาโล
Talia!
ฉันคิดถึงพวกแก
Paolo! I miss you!
We should go.
เราควรไปได้แล้ว
I think I'm done with this town.
พอกันทีกับเมือง นี้
Then let's get out of here.
งั้นไปจากที่นี่กันเถอะ ไม่แฟร์เลยว่ะพวก
<laughs> It's not fair, man.
You're right.
ถูกของแกไม่แฟร์เลยอะไรล่ะ
It isn't. What isn't?
You! I mean you.
แกไง
Look at you.
ดูแกสิ
Look at you. You want to do something,
แกอยาก ทำอะไรแกก็ ลงมือทันที
you go out there and do it. People see me,
แต่พอคนเห็นฉัน เขาก็ว่า
they think, fuck up.
ไอ้ขี้แพ้
They see you,
ส่วนแกเขา ว่า
and it's, wow, the god of Yara.
เทพแห่งยาร่ามาแล้ว
That's not what people see.
คนเขาไม่ได้มองแบบนั้นซะ
Uh, bullshit, it is.
หน่อย ที่ไหนล่ะ
No.
มองแบบนั้นแหละ
They see this.
เปล่า
That's it.
พวกเขาเห็นไอ้นี่ แค่นั้นเองแต่ฉันเข้าใจนะ
But I'm okay with that.
Yeah,
ใช่ เพราะแกมันโคตรเท่
because you're a
You know,
รู้ไหม
before Libertad, I had two best friends.
ก่อนยุคลิเบอร์ตาด ฉันมีเพื่อนซี้อยู่สองคน เหมือนแกเลย
Just like you. Lita used to joke we
ลิต้าเคย แซวว่าพวกเราไม่ใช่
were nothing but numbers to the rest of Yara.
ใครเลย นอกจากคนติดหมายเลขในยาร่า
I was lucky orphan thirteen at Esperanza's school for the lost.
ฉันคือเด็กกำพร้า หมายเลขสิบสามผู้ โชคดี แห่งโรงเรียนสำหรับผู้ หลงทางที่เอสเปรันซา
After that, I was Cadet two six eight three.
พอเข้า เตรียมทหารฉันได้หมายเลขสองหกแปดสาม
Then draftee zero four one eight to rebuild Castillo's paradise.
แล้วก็เป็นพล เกณฑ์หมายเลข ศูนย์สี่หนึ่งแปด เพื่อบูรณะแดนสวรรค์ของคาสตินโย
When Lita died,
ตอนลิต้าตาย
she called me the lucky one.
เธอเรียกฉันว่าผู้โชคดี เหมือนเป็นไอ้งั่ง
Like an idiot, I thought.
ฉันคิดว่า ฉันยังโดนติดหมายเลขเป็นคนไร้ตัวตน
Still just a number, Danny. A nobody. But I wasn't listening.
แต่ฉันไม่เชื่อเธอตอนนั้น
She knew I still had a chance to be who I wanted to be.
เธอรู้ว่าฉันยังมีโอกาสเป็นคนที่อยากจะ เป็น
She was telling me not to waste it.
แล้วฉันก็บอ กว่ามีโอกาสแล้วอย่าเสียเปล่า
To act.
จงลงมือทำ
People see what they want to see.
คนเราเห็นสิ่งที่ตัวเองอยากเห็น
I am not a number.
ฉันไม่ใช่หมายเลข
I am not a fucking gun.
ฉัน ไม่ใช่ปืนหานี่
I'm a guerrilla,
ฉันคือกอริยา
just like you.
เหมือนกับแก
I use this,
ฉันใช้ไอ้นี่
and you
ส่วนแกใช้ไอ้นั่น
use that.
จริงไหม อ้าวบิโชอึ้งไปเลยเหรอ
But I could be a
แต่ฉัน
fucking gun too.
ก็เป็นปืนเจ๋งๆได้สินะ ปฏิบัติการเสร็จสิ้นขวดนี้ต้องเมา ได้เครื่องราง เอาละ อี พี นี้ยังไม่จบ เราต้องไปทำภารกิจกันต่อ เอาละสลับมาทำภารกิจของทาเลียดูบ้างฮะ
Ugh, Paolo's gone, but I still gotta scream.
เปาโลไม่ อยู่แล้วแต่ฉันยังต้องแหกปาก
You and I,
แกกับฉัน
we're gonna take the war straight to Maria Marquesa.
เราจะเปิดวอลกับ ไอ้มาเรียมาเคซ่า
I Been waiting to do this a long time.
ฉันรอเวลานี้มานานแล้ว
First, her Ministry of Culture blacklisted us.
ตอนแรก กระทรวงวัฒนธรรมของนางแบล็คลิสต์เรา
Then they kidnapped me, tried to brainwash me, silence me.
แล้วพวกมันก็จับ ฉันพยายามล้างสมองฉันปิดปากฉัน
Well, we're going to censor la fucking censora, Danny.
งั้น เราจะไปอุ้มไอ้พวกที่ชอบอุ้มกันบ้างแด นนี่
Her propaganda,
โฆษณาชวนเชื่อของมัน
billboards, advertising,
บิลบอร์ด การหลอ กลวง
her whole rum factory.
โรงงานลำ ทั้งหมดของมัน
We're going fuck it up.
เราจะไปถล่มทำให้มันล้มละลาย
Bankrupt her. By the time we're through, Marquesa won't even have any ass-lift money left.
ตอนเราทำสำเร็จ มาเคซ่าจะไม่เหลือเงินสัก แดงเดียว
Her fucking propaganda machine took our voice, so we got only one option left.
แคมเปญ ชวนเชื่อของนางพรางเสียง ของพวกเราไป เราจึงเหลือทางเลือกเดียวด้วยกระสุนปืน
Our bullets.
ได้เลย เรื่องสร้างสรรค์ทำให้เป็นเรื่อง ทำลายขอให้บอก
Make that bitch pay.
เอาให้มันร้องขอชีวิต ไหนดูหน่อยซิเป้าหมายอยู่ไหน โอเคอยู่ตรงนี้ จัดไป โอ้เย่ ฉันส่งรูปรถแคมเปญของมาเคซ่าไปให้แล้ว โทษทีที่แกต้องเห็นป้ายใหญ่นั่น อีกเหตุผลหนึ่งที่จะกำจัดพวก มัน
Just another reason to take them out.
เบื่อฟังรายการ คืนความสุขของมันตั้งแต่คาสตินโยยึด
Been sick of hearing her propaganda bullshit since Castillo took over.
อำนาจแล้ว ลุยมาเลยแดนนี่ เอาละถึงจุดภารกิจแล้ว
I see you, sniper.
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขว้างระเบิดลาดตระเวนไป อ่ะเจอหัวเหลืองแล้ว เก็บสไนที่ใกล้ที่สุดก่อน กะโหลกกระจาย ต่อไปก็เก็บไอ้สองแง่งเหลือง
No,
แป้ง
I'm good.
ต่อไปก็ sniper ตัวนี้ ศพที่สาม ตัวนี้ศพที่สี่อะอะมันสงสัยเรียบร้อย อะอะนายกำลังมองเห็นความตาย
Eyes up, Danny.
ปิดสัญญาณเตือนตามสูตร
Try to call back up now.
ขอหนึ่งหนึ่ง เรียบร้อย หมวกกระจุย เก็บตัวไกล อยู่นิ่งๆนะจ๊ะ เรียบร้อย ปืนดียิง ใจเย็นๆอย่าเพิ่งสงสัย อยู่นิ่งๆ เรียบร้อย อยู่นิ่งๆนะ เรียบร้อย เอาละเหลืออีกตัวตรงนั้น จ๊ะเอ๋ เต็มหัว หมดยัง น่าจะหมดละทั้งฐาน เดี๋ยวเรามาทำลายไอ้ถังนี่กัน ตึม
Adios to shitty rum.
บอกลา ลำชั้นเลวได้เลย ถังที่สอง
Kaboom.
เหลืออีกสามจุด จุดที่สามเอาไม่โดน เล็งดีๆหน่อย
This feels good.
รู้สึกมันได้บำบัด
Like therapy.
จุดที่สี่ตรงนี้ จุดสุดท้ายตรงนี้ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อีก มีฮอมา สอยฮอก่อน ตึม โอ้โห ฮอแม่งโคตรถึก ต้องยิงสองลูกเลยเหรอเนี่ย ตกไหม ล่วง โอ้โห เสียงโคตรไพเราะ
That's what you get.
ลองดูถังแดง จะครบร้อยไหม โอเค เปอร์เซ็นต์ขึ้น
That was for you, Talia.
นี่สำหรับเธอทาเลีย ล่อถังแดงเนี่ย ครบร้อยแน่นอน เอาละเหลืออีกหนึ่งภารกิจ
Maria's rum factory is gone,
โรงงาน ลำของมาเรียล้มไปแล้ว
and so is the money she stole from it.
รวมทั้งเงินเป็น ภูเขาที่มันได้จากธุรกิจนั่น อาฮ่านี่ ทีนี้ก็ละเลงหน้าของมันให้หมด ป้ายโฆษณาทุกอย่างใช้ไฟกระสุนเยี่ยวอ้วกเลือดทุกอย่าง ฉันไม่สนมีอะไรจัดไปเลยอ้า รถมันอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง
I'll stick to weapons.
ฉันขอใช้อาวุธก็พอ ฉันอยากให้มาเรียเห็นตัวเองไม่เป็นจุน และได้สำเนียกว่าตัวมันไม่ได้เป็นอมตะรู้ไหม มาจอดอยู่ข้างหน้าก็สบายสิ ลาก่อนมาเรีย กระจุย
Censor this, Marquesa.
เซ็นเซอร์นี่หน่อยมาแค่ซ่า นี่อีกหนึ่งป้าย กระจุย ป้ายที่สอง เอาไอ้นี่มายุ่งอะไร เนี่ย
Maria's starting to feel like an ex.
มายุ่งอะไร โดนเผาไปซะ ป้ายที่สาม ไม่เหลือ ป้ายที่สี่ น่าจะครบร้อย เรียบร้อย ไหมโอเค
Maria's going to get the message now.
มาเรียได้ข้อความในวันนี้
Hola, took care of the propaganda.
โอล่ะ ฉันจัดการเรื่องโฆษณาชวนเชื่อแล้ว ต้องงั้นสิ คราวนี้รับงานใหญ่ขึ้นหน่อยไหม เพิ่งได้ยินว่าพวกบัตรซบนั่นกำลังสร้างรูปปั้นให้หาอันตนที่จัตุรัสเพรสิเดนเต้ สงสัยถ้าไม่ทำจูไม่แข็งว่ะ
<laughs> It's as good as gone, Talia.
มันจบแล้วล่ะทาเลีย ไอ้ตัวประกันคนนี้เห็นบ่อยนะเนี่ย ได้ผลว่ะ เชี่ย เห็นบ่อยนะแก มายืนทำอะไรแถวนี้
De nada.
อ้าว มีรถนางมาเรียผ่านไปอีกคัน แต่เราไม่สนใจเราครบละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปจุดภารกิจนู่นเลยดีกว่า ไกลด้วย เฮ้ย เย็ดแค่ มีรถถังด้วย สเกลก่อนดิ โอ้โห งานใหญ่เลย โอ้โห รถถังสองคัน พอมาตอ บ้า ให้กูลุยกับรถถังสองคันเนี่ยนะ จริงๆว่าจะเข้าไปถล่มรูปปั้นเลยนะเนี่ย ภารกิจให้ทำลายรูปปั้นของอันตน นั่นไงรูปปั้นมัน โอ้เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผน สองคันรถถังไม่ไหวว่ะ ในเมื่อมันเหนือกว่าเรา เราก็ต้องใช้อะไรที่เหนือกว่ามัน ผมรู้แล้วจะใช้อะไร ที่จะมาทำลายรูปปั้นนี้ เอาฮอไปถล่มแม่งเลย <laughs> คิดอะไรเยอะแยะ ไป เอาละเรามาถึงเป้าหมายแล้ว ที่เหลือก็แค่เล็งดีๆ ยิงชุดเดียวให้จบ โอเค น่าจะประมาณนี้
Ooh, that ought to be expensive.
บูมดูท่าจะแพงไม่ใช่น้อย เรียบร้อยโรงเรียนจีน อะอะอะใครสงสัย อยากกินจรวดหรือ ไง
Talia, it's done.
ทาเลีย เรียบร้อยแล้ว ดีมาก ยายนั่นต้องใช้เงินอีกหลายล้าน เพื่อสร้างทุก อย่างกลับมา
I thought you'd be more happy.
นึกว่าแกจะแฮปปี้กว่านี้ ฟังนะ เงินกี่ล้านก็เอาสิ่งที่ฉันเสียไปกลับมาไม่ได้หรอก แต่ไม่เป็นไร เราเพิ่งเริ่มกันเท่านั้น โอเค ปฏิบัติการเสร็จสิ้น ผู้ปลุกระดม แดนนี่เป็นไงบ้าง
Let's see.
เดี๋ยวนะ เปาโลไม่อยู่แล้ว
Paolo's gone, Bicho's a crying mess,
มิโชร้องไห้เหมือนลูก หมาเลย
and Talia's just fucking chaos.
และ ทาเลียแม่งวินาศสันตโล ฉันว่าถึงเวลาเผชิญหน้ากับความจริงแล้วล่ะแดนนี่ แม็กซิมัสมาทานซัดไปกันใหญ่แล้ว ฉันจะกลับไปที่แคมป์คุยกับทาเลีย
I'm going to head back to camp. Talk to Talia. Don't give up on them yet, Clara.
อย่าเพิ่งทิ้งพวกเขาคาร่า แล้วแต่เลยแดนนี่ โอเค ครึ่งชั่วโมงพอดีสำหรับ อี พี สิบสาม เอาละพอแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปต่อกับ อี พี สิบสี่ กันฮะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆ